สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วอากาศค่อนข้างมืดมัวมืดครึ้มเหมือนกันเหมือนกับ BTC นะตอนนี้เลย <laughs> ที่ค่อนข้างที่จะเป็นแท่งแดงมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยหลุดแนวรับที่บริเวณ 47,000ก็จะเห็นว่าเกิดสัญญาณการ death cross มาหลายวันแล้วนะครับ บวกกับตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเลย เกิดเป็นแรงขายค่อนข้างเยอะ ถ้าสังเกตจากตัวเส้นเทรน ADX นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ตัวของ BTC นั้นยังไม่ได้มีแนวโน้มไปในทิศทางขาขึ้นนะครับ อาจจะเกิดการ sideway ขาลงกันได้ก่อนนะช่วงนี้ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ จากการที่ตีเส้น Parallel Channel ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทิศทางของ BTC นั้นเป็นทิศทางขาขึ้นอาจเป็นคลื่นเวฟอย่างนี้เลยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น และเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่หลุดแนวรับที่สำคัญที่บริเวณ 47,000 เนี่ย ก็ได้มีการหลุดตัวของเส้น Parallel Channel ลงมา ซึ่งถ้าถามว่าจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยยังมีแรงเทขายกันค่อนข้างเยอะอยู่ บวกกับจะเทขายเยอะไหม ก็ดูได้จากเส้นเทรน ADX เลย ตอนนี้เนี่ยเส้นเทรน ADX นั้นยังพุ่งขึ้นอยู่ นั่นหมายความว่าตอนนี้คนยังมีการเทขายตัวของ BTC กันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าตัวเส้นเทรน ADX เนี่ยยังสามารถชันขึ้นได้อยู่แบบนี้นะครับ แนวรับถัดไปของ BTC เนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณ 46,000 45,800 นะครับที่บริเวณนี้จุดแรก แล้วก็จุดที่ 2 นั่นก็คือ 44,000 ในกรณีที่สามารถลงมาได้ลึกมากกว่านี้นะครับก็จะมี 2 จุดด้วยกัน แนวรับแรก 47,000 แล้วก็ 45,800 แล้วก็ 44,000 ตามลำดับนะครับ โดยที่ถ้าเราตีตัวของเส้น 10 Parallel Channel นะครับ จะเห็นว่าตัวของ RSI นั้นยังมีพื้นที่ให้ลงได้อีกค่อนข้างเยอะ หรือถ้ามันจะ rebound ดีดกลับนะครับ มันจำเป็นที่จะต้อง break out นะจุดนี้ไปผ่านไปให้ได้ก็คือจุดเส้น Parallel Channel สีฟ้าตรงนี้เลย ราคาของ BTC นั้นก็อาจจะมีการดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็ตัวของเส้นเทรน ADX นั้นยังสามารถชันขึ้นได้แบบนี้อยู่นะครับ มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาของ BTC นั้นจะสามารถลงต่ำกว่านี้ได้ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับ ก็อย่างที่บอกไป ราคาของเหรียญ BNB เนี่ยขึ้นอยู่กับราคาของ BTC ด้วย การที่ BTC นั้นยังไม่สามารถที่จะ rebound ดีดกลับได้นะครับ นั่นหมายความว่าน้องๆเอาคอยทั้งหลายเนี่ยก็จะลงได้ค่อนข้างเยอะกว่าแล้วก็จะเห็นว่าถึงแม้จะมีแรงซื้อที่เพิ่มขึ้นมาก แต่ว่าก็ยังไม่สามารถต้านทานการลงของ BTC ได้นะครับ ก็ต้องรอการ rebound ดีดกลับของ BTC อย่างเดียวเลย แต่ถ้าถามว่าแนวโน้มของ BNB ยังเป็นยังไงนะครับ ก็ยังต้องตอบก่อนเลยว่ายังไม่มีสัญญาณการเกิด Death Cross เกิดขึ้น และยังมีปริมาณการซื้อที่ค่อนข้างเยอะ และถ้าถามว่าควรเข้าซื้อตอนนี้ไหม ต้องบอกอย่างเดียวเลยว่าต้องรอดูสถานการณ์ของ BTC อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะมีแรงซื้อที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นของราคาเลย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คนมีการสะสมของกันอยู่ แต่ว่าผมยังไม่แนะนำให้เข้าตอนนี้นะครับ เพราะว่าการเข้าโดยที่ยังไม่มีเทรนขาขึ้นกลับคืนมาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับ เหมือนกับการที่เราเอาเงินของเราเนี่ยแทนที่เราจะได้ถือเงินสดนะครับ กลายเป็นว่าเราเอาเงินไปติดดอย แล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะกลับมาขึ้นอีกจริงหรือเปล่าเราก็ต้องรอให้ตัวของเส้นเทรน ADX นั้น rebound ดีดกลับขึ้นมา แล้วก็โซนข้างล่างเป็นสีเขียวนะครับใน time frame เล็ก สำหรับ time frame เล็ก อย่างที่บอกไปทำไมถึงยังไม่ควรที่จะลงทุนในตัวของ BNB เพราะว่าจะเห็นว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีแรงซื้อกลับมาเลย และบวกกับตัวของเส้นเทรน ADX นั้น ตอนนี้ชันลงแล้ว ไม่มีทั้งแรงซื้อ และก็ไม่มีทั้งแรงขาย นั่นหมายความว่าตอนนี้คนเริ่มที่จะไม่เอาเงินมาลงทุนในเหรียญของ BNB หรือว่าเอาคอยเล็กๆแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้รอดูทิศทางของ BTC อย่างเดียวเลย และจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับเกิดเป็นแรงเทขายกันค่อนข้างเยอะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการกลับตัวของราคาเลยนะครับ ก็ต้องรอดูกันติดตามกันไปก่อนว่าทิศทางของ BTC จะเป็นยังไง ถ้า BTC สามารถที่จะ rebound ดีดกลับ หรือเกิดการปรับฐานชัดเจนแล้วเนี่ย ราคาของน้องๆอย่าง Altcoin BNB เนี่ยก็อาจจะมีการดีดกลับขึ้นมาได้นะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับ ก็เหรียญ ETH เนี่ยเราบอกกันไปหลายครั้งแล้วว่ามันยังเป็นวิ่ง sideway กรอบข้างกันไปก่อน โดยที่ยังไม่ได้มีปริมาณการซื้อที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ Time Frame Day เดี๋ยวผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวของ ETH นั้นวิ่งแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่ขึ้นไป 3,330 นะครับ ก็ได้เกิดเป็นแรงเทขายเพื่อทำกำไรกันพอสมควร จะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเลยนะครับ ยังเป็นแรงขายที่ค่อนข้างเยอะอยู่สำหรับเหรียญ ETH ณ ตอนนี้ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ADA นะครับ ก็ทิศทางของ ADA ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการ sideway ขาลงหรือลงมาปรับฐานกันนะครับ โดยที่ตอนนี้เราต้องติดตามตัวของ MACD อย่างใกล้ชิดเลย เพราะว่ามันจะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนั่นก็คือ การที่มันเกิด Death Cross เกิดขึ้น หมายความว่าราคาของมันจะสามารถลงได้ลึกกว่าที่มันเป็นอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันมีการ rebound กลับของราคา หรือมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวของ ADA นั้นสามารถกลับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 3 ได้ก็ต้องรอดูกันไปก่อน โดยที่ตอนนี้เส้นเทรนของ ADX ในภาพรวมนะครับ เกิดเป็นแรงเทขายบ้างสักเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะมาก ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับสำหรับ Time Frame Day ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมก็คือ รอการตัดสินใจช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ ในวันถึง 2 วันนี้เนี่ยเพื่อนๆควรจะติดตามตัวของ ADA อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ว่าจะเกิดสัญญาณการ Death Cross เกิดขึ้นไหม สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากที่ขึ้นไป 2.97 ใช่ไหมครับ หลังจากช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดแรงเทขายกันค่อนข้างเยอะ เกิดการเทขายทำกำไรแล้วก็มีการเทขายกันค่อนข้างเยอะ ถ้าดูจากตัวของเส้นเทรน ADX นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าแนวโน้มของมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ตอนนี้ต้องตอบก่อนเลยว่าทิศทางของ ADA นั้นอาจจะวิ่งเป็น sideway ขาลง หรือว่า sideway กรอบข้างกันไปก่อน เพราะว่าสัญญาณตัวของเส้นเทรน ADX ตอนนี้เนี่ยกำลังวิ่งเป็นแนวราบ ไม่ได้บ่งบอกชัดเจนว่ากำลังปรับตัวขึ้นนะ หรือว่าจะสามารถลงได้ต่อมากกว่านี้นะครับ อาจจะวิ่งเป็น sideway กรอบข้างบริเวณนี้กันไปก่อน เพื่อรอการตัดสินใจของเส้นเทรน ADX อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เส้นเทรน ADX ถ้าสังเกตเห็นนะครับ เกิดเป็นแรงเทขายมากกว่าแรงซื้อจริง ทำให้ราคาเนี่ยเกิดการลงแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเส้นเทรน ADX นิ่งแบบนี้ยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่ามันจะสามารถลงไปได้อีก หรือจะสามารถ rebound ดีดกลับได้นะครับ ก็ต้องรอดูการติดตามกันไปก่อนว่าเส้นเทรน ADX นั้นจะสามารถชันขึ้น แล้วโซนข้างล่างจะเป็นโซนสีอะไร ถ้าโซนสีแดงนั่นหมายความว่า ADX นั้นก็จะ ADA เนี่ยก็จะสามารถลงต่อได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโซนสีเขียวข้างล่างตัวของ ADA ก็จะสามารถ rebound ดีดกลับได้นะครับ โดยที่แนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2.55 สำหรับเหรียญ ADA นะครับแล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 2.39 ถึง 2.4 ก็ถ้าเกิดว่าราคาลงมาถึงเนี่ยก็อาจจะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการ rebound ดีดกลับขึ้นไปเนี่ยแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่บริเวณเดิมเลยนั่นก็คือ 2.97 ถึง 3 เลยนั่นเองสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชัน และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชัน ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆหรืออยากรู้อะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ